เทคนิคที่ผมเคยใช้แล้วก็ได้ผลดีที่สุดนะครับ ปลาดุกปลาช่อนเข้าเร็วมากนะครับ สวัสดีครับผมเฉลียวคนบ้านนอกนะครับ วันนี้ก็ นะครับจะมา แนะนำ อีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นสูตรเหยื่อไส้เดือนนะครับ ปกตินะครับเราจะใช้เหยื่อไส้เดือนเนาะใส่เบ็ดกันตัดเป็นชิ้นนะครับ เล็กๆพอดีกับเบ็ดนะครับ แต่วันนี้นะครับ เทคนิคที่ผมเคยใช้แล้วก็ได้ผลดีที่สุดนะครับ ปลาดุกปลาช่อนเข้าเร็วมากนะครับอ่ะพูดถึง สูตรแรกกันเนาะ สูตรแรกนะครับเหยื่อไส้เดือนเนาะเวลาเราไปใส่เบ็ดนะครับ เราจะใส่แค่เฉพาะตัวเบ็ดเนาะ นะครับเราก็ใส่กันเป็นสูตรธรรมดาที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ แบบนี้ก็ นะครับ ได้ผลดีเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้นะครับผมมาทดลองนะครับ สองสามปีแล้วที่ผมทดลองนะครับ อีกสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับผมจะบอกได้เลยว่านะครับมัน ปลาเข้าเร็วนะครับ ปลาช่อนปลาดุกนะครับ ขอให้มีปลานะครับ ปลดไม่ไหวแน่นอนนะครับ อ่ะ ทำยังไงเนี่ยผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับนี่คือไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนนี้นะครับเราจะเกาะนะครับตัวหนึ่งนะครับตัดสองชิ้นนะครับ ปกติตัวหนึ่งเราจะตัดได้หลายชิ้นนะครับตัดสองชิ้น ต้องเป็นไส้เดือนเป็นนะครับอย่าเอาไส้เดือนที่ว่านะครับตายเนาะ นะครับ เกาะลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ก็ ลองทำดูเนาะนะครับ นี่คือเบ็ดนะครับเมื่อเกาะไส้เดือนจะเป็นแบบนี้นะครับอ้าวเห็นไหมครับ เอฟ ซี ไส้เดือนมันดิ้นได้เห็นไหมครับนะครับ แบบนี้จะดีนะครับ มันจะล่อให้ปลาเข้าไวนะครับ ปลาช่อนปลาดุก เวลาเราไปใส่เบ็ด อย่าให้มันจมจนเกินไปนะครับ ให้มันอยู่กับ สมมุติว่าตรงนี้เป็นน้ำนะครับผิวน้ำเนาะ ให้มันอยู่แบบเสมอกับผิวน้ำนะครับ หรือจมสักนิดนึงอย่าจมลึก ให้หางไส้เดือนนะครับมันอ่าโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะครับ มันจะดิ้นอยู่ตลอดนะครับ ปลาช่อนปลาดุกนะครับ ปลาหมอตัวใหญ่ๆนะครับถ้ามันเห็นมันเข้าเร็วนะครับ สูตรนี้นะครับ ผมเคยทดลองจะได้ปลาตัวสวยๆนะครับ ตัวเล็กจะไม่ค่อยได้นะครับ เอฟ ซี ก็ลองทำดูนะครับ เนี่ย นี่ครับผม มันจะดิ้นอย่างนี้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ตัด ครึ่งหนึ่งนะครับ ใช้ได้สองหลังนะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับให้ไส้เดือนมันอ่าไส้เดือนมันดิ้นนะครับอย่าให้มันอยู่เฉยนะครับ แบบนี้จะล่อปลาได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาช่อน ปลาหมอนะครับ ปลาอื่นๆก็เช่นกันนะครับเมื่อมันเห็นเหยื่อ ที่ดิ้นมันก็จะเข้ามานะครับเพื่อที่จะกินเหยื่อนะครับจะเข้าได้ไวนะครับ แต่เมื่อก่อนเราใช้กันเราจะ อ่ะ ตัดแค่นี้นะครับพอดีกับเบ็ด แบบนี้ก็ต้องรอให้ปลานะครับมันมาอยู่ใกล้ๆเนาะมันถึงจะได้กินนะครับ มันถึงจะเข้ามากินนะครับ สูตรดั้งเดิมของเราที่เราใช้กันประจำคือตัดไส้เดือนเป็นชิ้นเล็ก พอดีกับเบ็ดนะครับ แต่ก็ต้องรอให้ปลามาใกล้ๆนะครับ เมื่อปลาได้กินปลาถึงจะเข้ามากินนะครับแต่ถ้าทำแบบนี้ นะครับ ตัดครึ่งตัวนะครับตัวหนึ่งใช้ได้สองหลังจะเปลืองเหยื่อหน่อยนะครับแต่ว่าคุ้มนะครับ ปลาใหญ่นะครับจะเข้าดีนะครับ เวลาเราไปปักก็ เสมอกับผิวน้ำนะครับ หรือจมลงไปสักนิดนึงนะครับแต่อย่าให้ไส้เดือนมันอ่าไส้เดือนมันจมจนเกินไป ให้หางมันโผล่มาอ่าจากผิวน้ำมันจะดิ้นอยู่ตลอดนะครับ ดิ้นอยู่ตลอด ปลาเห็นนะครับปลามันจะไม่รีรอมันจะเข้าอ่ากินทันทีนะครับ ครับนี่ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี เนาะนะครับ เอฟ ซี ก็ลองทำดูนะครับ ลองทำดูจะติดใจนะครับผมสูตรนี้นะครับผมใช้นะทดลองใช้มา สองสาม ปีนะครับ ได้ผลดีมากนะครับ ตรงไหนปลาช่อนเยอะเข้าดีปลาดุกก็เข้าดีนะครับ แต่ต้องขึ้นอยู่กับหมายด้วยนะครับว่าหมายที่เราจะไปอ่าใส่เบ็ดนะครับมันจะ ปลาเยอะหรือเปล่าเนาะ บางหมายปลาไม่เยอะต่อให้เหยื่อดีแค่ไหนนะครับมันก็ได้ไม่เยอะนะครับเข้าไม่ดีนะครับ เหยื่อทุกเหยื่อเนาะที่ผมพูดออกไปนะครับ ต้องอยู่ที่หมายด้วยนะครับหมายปลาเยอะเราก็ได้ผลดีนะครับถ้าหมายปลาไม่เยอะ นะครับ เราก็ต้องรอหน่อยนะครับได้เหมือนกันแต่มันจะได้ไม่เยอะนะครับเนาะ นะ ลองดูนะครับ สูตรนี้นะครับ เอฟ ซี ลองจะติดใจนะครับแม้แต่ผมลองผมยังติดใจเลยนะครับผมใช้มา สองสาม ปีนะครับสูตรนี้นะครับ ข้อเสียก็คือนะครับ เปลืองเหยื่อนะครับ ปกติตัวหนึ่งนะครับเราจะตัดได้สองอ่าสี่หลังนะครับ สี่หลังนะครับเราจะใช้ได้สี่หลังแต่เมื่อเรามาใช้แบบนี้นะครับ ได้แค่สองหลังนะครับเบ็ดสองหลังเนี่ย
ก็ยังว่า
ครับลองดูนะครับสูตรนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมใช้มาผมติดใจนะครับ ถ้ามีปลาเยอะได้เยอะแน่นอนนะครับเนาะ นะฮะ ให้ไส้เดือนมันดิ้นได้นะครับ นี่ครับ ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ นะครับพอดีผมหาไส้เดือนมาให้ เอฟ ซี ดูไม่มีนะครับได้มาแค่นี้นะครับ ถ้ายาวกว่านี้ยิ่งดีนะครับ ยิ่งยาวถ้ายาวกว่านี้มันจะดิ้นดีนะครับ ตัดครึ่งตัวหนึ่งตัดได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ใช้ได้สองหลังนะครับ ไส้เดือนนะครับถ้ามันดิ้นปลาเข้าเร็วนะครับ อ่ะ อันนี้คือสูตรที่ว่าผมทดลองมาแล้วมันได้ผลนะครับผมบอกว่าบอกได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปลาเข้าดีสุดๆถ้ามีปลานะครับ อ่ะปีก่อนเนาะผมไปใส่เบ็ด ใส่ไปไม่กี่หลังครับติดตามหลังเลยนะครับปลาเนาะเพราะว่าปีนั้นปลามันเยอะนะครับ แต่ถ้าปลาไม่เยอะก็ต้องรอหน่อยนะครับแต่ถ้าปลาเยอะนะครับ ผมว่า เอฟ ซี เนี่ยปลดแทบไม่ทันแน่นอนนะครับขอให้มีปลาเนาะ อ่ะและสูตรธรรมดาเราใส่กันยังไงนะครับอ่ะ อันนี้คือสูตรดั้งเดิมเนาะเอ้ยไม่อันนี้คือสูตรใหม่ที่ผมอ่าทดลองมา สองสามปีนะครับปลาเข้าดีอ่ะถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมที่เราใช้กันประจำก็จะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้นะครับที่เราไปใส่กันเนาะ นี่คือธรรมดานะครับตั้งแต่ อ่า สมัยก่อนๆเราก็ใช้กันแบบนี้นะครับ ไปถึงก็ใส่เลยนะครับ สูตรนี้ก็ต้องรอนะครับเวลาปลามันมาใกล้ๆนะครับมันก็จะได้กินถึงจะเข้ามากินนะครับ แต่ถ้าปล่อยให้มันอ่า ยาวๆนะครับมันดิ้นได้นะครับ ปลานะครับบางทีมันอยู่อ่าห่างไปไม่ไกลเนาะ มันก็จะได้เสียงอ่าพวกไส้เดือนที่มันดิ้นแล้วก็จะมีกลิ่นคาวนะครับมันก็จะเข้ามา กินไวนะครับไม่ต้องรอให้ปลามาใกล้ๆแล้วมาเจอนะครับแต่ถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับมันต้องรอให้ปลามาเจอเหยื่อถึงจะกินนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจากประสบการณ์ที่ใช้มาเนาะ เอฟ ซี ก็ลองดูนะครับไม่ต้องเชื่อผมมากลองดูแล้วท่านจะติดใจนะครับ ลองดูนะครับ อ่ะ โอเคครับอ๋อลืมไปต้องขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ผมลงคลิปไปนะครับเนาะ เอฟ ซี ทักมานะครับบอกอ่าสูตรเหยื่อนะครับ ตับไก่บ้างเนาะ หลายๆสูตรที่ท่านบอกมาขอบคุณมากนะครับเนาะ ก็ถือว่าเราแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับผมเองก็ไม่ใช่ว่าที่จะเก่งอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ เคยใช้อะไรได้ผลผมก็มาแนะนำ เอฟ ซี แบบนั้นเนาะ เอฟ ซี ก็ใช้แบบไหนดีก็ ทักทายมาบอกหน่อยนะครับเนาะผมเองก็ นะครับจะได้อ่ามีโอกาสก็จะได้เอาสูตรของท่านไปทดลองนะครับเนาะ โอเคครับ ยังไงก็ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามนะครับหรือจะกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เฉลียวคนบ้านนอกคนนี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ